สำหรับคนไร้บ้านนะคะ หลายๆ คนเนี่ยอาจจะมองคนไร้บ้านในแง่ลบในแง่ที่ไม่ค่อยดี แต่จริงๆ แล้วเนี่ยคนเหล่านี้เขาแค่กำลังเจอช่วงเวลาที่โชคร้ายในชีวิตเท่านั้น คุณค่าความเป็นคนของเขาไม่ได้ต่างจากพวกเราเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะพลอยอยากให้ทุกคนเปิดใจเปิดโอกาสให้คนเหล่านั้น ให้อาชีพให้งานแก่เขา และพลอยมั่นใจว่าคนไร้บ้านจะสามารถเปลี่ยนเป็นประชากรคุณภาพให้แก่ประเทศเราได้แน่นอนค่ะ
สิ่งที่เฟิร์นอยากจะทำนอกจากการสร้างอาชีพนะคะ อยากจะให้มีจุดคัดแยกค่ะ การการสร้างจุด drop in ไว้ให้เขานะคะ แยกประเภทสำหรับผู้พิการนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยทางจิตค่ะ เพราะว่าคนไร้บ้านบางคนบางกลุ่มยังไม่สามารถทำงานได้ ถ้าเราคัดแยกประเภทและหน่วยรัฐเข้ามาช่วยเหลือ ตรงนี้เฟิร์นคิดว่าจะเป็นส่วนดีมากๆ เพราะฉะนั้นอยากให้รัฐบาลมีส่วนร่วมตรงนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปฏิปฏิปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าปัจจุบันประเทศไทยกำลังประสบปัญหากับคนไร้บ้านอยู่ ซึ่งเดมคิดว่าไม่ว่าจะปัจจัยใดก็ตามค่ะ เราควรที่จะเร่งแก้ไขปัญหานี้ไม่น้อยไปกว่าปัญหาอื่นเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขาเป็นประชาชนคนไทยเหมือนกับเรา เขาควรที่จะได้รับสิทธิทุกอย่างเหมือนกับคนไทยไม่ว่าจะเป็นพลเมืองชั้นไหนก็ตาม และสิ่งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดค่ะ เขาเป็นมนุษย์เหมือนกับเรา เราควรช่วยเขาในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนเราเกิดมามีโอกาสและจังหวะชีวิตไม่เหมือนกันค่ะ เหมือนเอิญในวันนี้นะคะ ได้มีโอกาสมาประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร เอิญอยากใช้กระบอกเสียงตรงนี้ประชาสัมพันธ์ อ้อนวอนวิงวอนจากภาครัฐและเอกชนต่างๆ ให้สนับสนุนมูลนิธิกระจกเงา ให้ส่งเสริมการทำงานหรือว่าสร้างความรู้ให้กับพวกเขา เขาจะได้มีส่วนร่วมในการเป็นประชากรเหมือนกับเรานี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นคนเราเกิดมานะคะ ไม่มีใครอยากโดดเดี่ยวตามลำพัง และไม่มีใครอยากเกิดมาอยู่บนโลกนี้อย่างไม่ปลอดภัย ขอบคุณค่ะ
ถึงเวลาแล้วนะคะที่กลุ่มคนไร้บ้านจะได้ลืมตาอ้าปากกันสักที ก็เฟิร์นนะคะ สนับสนุนอย่างมากเลยนะคะ กับโครงการของคุณชัชชาติ ที่จะช่วยเหลือของที่จะช่วยเหลือกลุ่มคนไร้บ้านนะคะ ให้มีงานทำไม่ว่าจะทำงานสวนมัคคุเทศก์หรือพนักงานความปลอดภัยนะคะ ทุกคนก็ ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับฝ่ายไหน อยากให้สนับสนุนตรงนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับพิงค์นะคะ การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญค่ะ คนไร้บ้านเนี่ยต้องมีการศึกษาที่ดีเพราะอะไรรู้ไหมคะ เมื่อเขามีการศึกษาที่ดีวุฒิการศึกษาเขาสามารถไปสมัครงานได้ เพราะตอนนี้ประเทศไทยยังต้องใช้วุฒิการศึกษาอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลควรให้ความสำคัญกับตรงนี้นะคะ สร้างโอกาสสร้างรายได้สร้างความมั่นคงให้แก่เขา แค่นี้ชีวิตก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คนไร้บ้านนะคะ คือข้อผิดพลาดของรัฐบาลที่มีการบริหารงานที่ไม่ดีมากเท่าไหร่นัก ไม่ว่าจะเป็นการโกงกิน การคอร์รัปชัน พิษเศรษฐกิจ ปัญหาสังคม น้องอยากจะใช้เวทีนี้วิงวอนค่ะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ในการที่จะให้งานให้โอกาสเขาเพื่อที่จะให้เขาได้มีอาชีพเป็นของตัวเอง เพราะอะไรรู้ไหมคะ น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่แจมได้เข้าร่วมทำกิจกรรมกับทางกทมมานะคะทำให้แจมได้รู้ถึงภูมิหลัง แล้วก็ ได้เข้าใจคนไร้บ้านว่าสำหรับทุกคนบ้านไม่ใช่ safe zone เสมอไปค่ะ และพวกเราทุกคนนะคะสามารถสนับสนุนพวกเขา และผลักดันให้พวกเขาได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานให้เหมือนพวกเราทุกคนในด้านของอาหารสวัสดิการการรักษาต่างๆ รวมถึงที่พักอาศัย และ ควรสร้างอาชีพให้กับพวกเขา เพราะทุกคนคือมนุษย์เหมือนกัน พวกเราควรโอบกอดกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับฟ้านะคะ คนไร้บ้านนะคะ เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างค่ะ หลังจากฟ้าได้ทำกิจกรรมกับมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครนะคะ ฟ้าได้พูดคุยกับคนไร้บ้านนะคะ ฟ้าอยากจะผลักดันโครงการโครงการหนึ่งค่ะ นั่นก็คือโครงการจ้างวันค่า จากมูลนิธิกระจกเงานะคะ เป็นโครงการที่เปิดให้คนไร้บ้านได้มีโอกาสได้มีงานทำนะคะ ถ้าเราได้เปิดโอกาสให้เขามีงานทำเขาจะสามารถเลี้ยงอาชีพเขาได้ เพราะฟ้าเชื่อว่าคนทุกคนเท่ากับเท่ากันค่ะ ขอบคุณ
ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะเข้ารอบ ค่ะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหมดเวลาหนูขอตอบก่อน การที่หนูได้เห็นถึงปัญหาคนไร้บ้านมันทำให้หนูนึกถึงวลีหนึ่งก็คือ การที่เรามอบปลาให้กับคนหาปลาเขาจะไม่มีวันหาปลาได้เองเลย แต่ถ้าเขามอบเบ็ดตกปลา สอนวิธีการตกปลาเขาจะสามารถทำงานเลี้ยงชีพตัวเองได้ จะได้ไม่ต้องมาเป็นคนไร้บ้านแบบนี้ค่ะ แล้วฝากถึงหน่วยงานและองค์กรต่างๆ หากคุณอยากจะสนับสนุนช่วยเหลือ โปรดช่วยเหลือคนไร้บ้านจ้างแรงงานจากเขาจ้างหนึ่งร้อย
สิ่งแรกนะคะ ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาหรือช่วยเหลือคนไร้บ้าน ก็คือการสร้างที่อยู่อาศัย สร้างศูนย์พักพิง เพื่อลดความเสี่ยงของการใช้ชีวิตบนท้องถนนนะคะ แล้วก็รวมถึงหน่วยงานต่างๆ รัฐบาลหรือภาคเอกชนนะคะ ให้มีการจ้างงานสำหรับกลุ่มคนไร้บ้าน เพื่อที่เขาจะได้มีรายได้ มีรายได้ก็จะได้มีมาใช้จ่ายและ เอ่อ เช่าที่อยู่อาศัยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นปัญหาต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับซองนะคะ กลุ่มคนไร้บ้านคือกลุ่มคนที่เปราะบางค่ะ เพราะฉะนั้นเราที่มีภูมิแข็งแข็งแรงที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ ควรมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือโอบกอดและให้โอกาสเขาค่ะ เราควรสร้างให้เขามีอาชีพรายได้ที่ยั่งยืนนะคะ เพื่อลดจำนวนคนกลุ่มนี้ให้น้อยลงมากกว่าการแค่นำของไปบริจาคให้เขาค่ะ ขอบคุณค่ะ